<coughs> คันสิเว้าไปแล้วนะจ้า เธอก็อยากเป็นคนหนึ่งที่มีรูปร่าง slender อยู่เดะ แต่ว่าอาหารการกินน่ะเนาะ รู้สึกว่าเพิ่นสิมาเฮ็ดน้อยกับความ slender ของเธอเลย ก็เลยกลายเป็นความอุดมสมบูรณ์แทนจ้า เธอก็เลยกลายเป็นบุคคลที่มีรูปร่างลักษณะคล้ายๆกับข้าวต้มมัดค่ะ แต่ว่าก็แล้วนะจ้า หมอดูทัก หมอดูทักว่า ถ้ามีรูปร่างที่อวบอึม เป็นมัดๆแบบนี้ สิรุ่งเรืองเงินทอง มีแต่เงินไหลมาเทมา สิมีแฟนพร้อม เธอก็เลยต้องเชื่อหมอดูจ้า <coughs> ก็บ่มีหยังหลายดอกจ้าพ่อแม่พี่น้อง ชีวิตก็ดำเนินไปประมาณนี้ล่ะ ดำเนินไปประมาณนี้ ดำเนินไปประมาณหมอดู เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจให้รู้สึกมีกำลัง ความหวัง และความสุข มาเด้อจ้ากินข้าวต้มมัด